ไม่โดนเลย
เอาทำ ครับนี่มันกำลังทำงานอยู่ เอาจับอันนี้ได้
อ่า
มันสายมันสั่น เออนะครับ skinhead ไล่ fade ครับ ช่างอ้อนครับมาตัดใกล้ๆเลยครับดูวิธีใส่ fade ผมจะใส่เบอร์สองก่อนนะครับ นี่ ไหน skinhead ไล่ fade ใช้เบอร์หนึ่งก่อนนะครับสวมเบอร์สองเห็นไหมครับใส่ไปเลย แล้วผมก็จะตัดข้างบนก่อนอย่างนี้ดูนะเออ ตัดข้างบนมาไกลๆเลยมันไกลๆมันดีโทรศัพท์อันนี้มันอยู่ไกลไม่ได้ ดูวิธีตัดไล่ fade คือนี่เบอร์สองนะครับนะ skinhead ไล่ fade อ่า นี่แหละครับไล่ fade อย่างนี้แหละ ประมาณเก้านาทีสิบนาทีช่างมันถ่ายไปอย่างนั้นแหละถ่ายนอนเออ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ power bank แล้วมันจะ มันจะทำให้เราดูเอ้ยดูนานไม่ได้ยาวมันจะหมดก่อน เพราะโทรศัพท์แบตมันเล็กแบตมันน้อย ครับใช้ power bank ใช้ได้เป็นชั่วโมง ครับ นี่ดูวิธีตัดเฟดเบอร์สอง หัวนี่ก็ทำอย่างนี้แหละครับ ดึงกลับดึงขึ้นดึงกลับดึงขึ้นชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับเขาเอาไปทำ YouTube ด้วยออ้อนกันงาช่างหล่อทุลักทุเลบาร์เบอร์ก็งูดินประมูลสี ครับ แล้วก็ TikTok ก็กันงาช่างหล่ออ้อนออ้อนเฉยๆนะครับ ครับ ให้ชาวเน็ตรู้จักว่าวิธีการตัดผม fade นี่เขาจะไล่อย่างนี้แหละ คำว่า fade คือสวมเบอร์สองแล้วก็ตัดด้านบน แล้วก็เอาแบตเตอรี่ไร้สายเนี่ยมาเก็บด้านขอบข้างปรับ ศูนย์จุดสาม หรือไม่ก็ ศูนย์จุดสอง นี่ดูจะไล่ fade ให้ดูนี่คือ ศูนย์จุดสอง ปรับอย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้หนึ่งกิกสองกิกสามกิกแล้วก็ ศูนย์จุดสอง กิกเนี่ยตัดด้านข้างอย่างนี้ดูนะครับ มันจะพอดีเลยมาใกล้ๆเลยครับเนี่ย ส่วนใหญ่จะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วจะเอามันจะชัดดี เออยืนตรงนี้ยืนหันหน้ามาทางนี้ มันจะเห็นชัดดีเออนะยืนออกตรงมุมนะเดี๋ยวจะหมุนเก้าอี้เอา ยืนอยู่บนเดียวเออ นี่คือเฟดสามกิก ให้มองจากมุมหน้าผาก มาตรงนี้ อย่างนี้คือมันจะเข้าเฟดของมันพอดี ให้ให้แขกนั่งตรงเก้าสิบองศาถ้านั่งก้มหัวมันจะไม่ค่อยสวย อ่า นี่คือผลงานช่างอ้อนเราลองทำให้ดูแล้วก็ลองเอาไปทำตามดู ไล่จนรอบเลยนี่มาทั้งหลังนี่ เปลี่ยนมานี่ นี่ทำอย่างนี้เออ ให้มันมาตามแนวของมันมาขวัญมานี่มานี่ โดยใช้เฟสสามจิกเนี่ยเป็นตัวไล่ อย่างนี้ เอียงเก้าอี้ให้ดูชัดๆเลยเอออย่างนั้นยืนอยู่ที่เดียวอย่างนั้นแหละมันชัดดี ถ้ามาถ้าเราไล่เกินมันก็จะขึ้นสูงเราก็มาไล่ตรงนี้ตามไปอีกนิดนึงอย่างนี้ปึ๊บ อ่านี่เห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำมือขยักขยักหน่อยหนึ่งถ้าไถขึ้นไปเฉยๆเนี่ยหนังมันจะย่นไปด้วย เราไม่ให้หนังมันย่น ครับ นี่แหละครับทำอย่างนี้แหละครับ คนนี้มาจากเป็นพลทหารไปเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่เท่าไหร่นะพฤศจิกานี่ครับ ใช่ไหม เดี๋ยวช่างอ้อนกางเกงหลุด อ๋อใส่กางเกงก่อนช่างอ้อนเป็นคนดีไม่ใช่คนตลกถ้าสาวๆเห็นอย่าหัวเราะนะ ของไม่ใหญ่แต่ยาวโอ้ไม่ยาวแต่สั้นจุนอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะครับนิ้วมือเนาะ ครับ อย่างนี้แหละครับช่างอ้อนเป็นคนตลกอย่างนี้แหละครับคนมาตัดผมมีความรู้สึกยังไงครับกับ กับช่างอ้อน ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ในใจสามครั้งก็ยังไม่เครียดเลยนะ เพราะเป็นคนบ้าอยู่แล้วทำไมถึงว่าบ้าเหตุผล เพราะไม่มีคนอื่นเขาทำเหมือนช่างอ้อนหรอกคนเป็นบ้าอยู่แล้ว นี่ รอบเลยทีนี้เรามาดูข้างหน้านี่เราก็เอาตัวนี้แก๊กแก๊กแก๊กมันหน่อยนึง นี่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตัวเล็กกึ๊บรอบหนึ่ง ทีนี้เราก็เอาเบอร์ศูนย์มา นี่ครับเบอร์ศูนย์ แล้วก็มาใกล้ๆเลยดูดูดูตัดเบอร์ศูนย์นี่ ปึ๊บ คว่ำหน้าดึงก็ได้หรือจะดันขึ้นอย่างนี้ก็ได้แต่ผมเนี่ยนิสัยชอบคว่ำหน้าลงเพราะทำอะไรก็ช่างขอให้ได้คว่ำหน้าจะมีความมันและความตลกโปกฮาในตัวช่างอ้อนเป็นคนอย่างนั้นแต่ถ้าหงายขึ้นเมื่อไหร่ไม่มันเลยเนาะ ใช่ไหมครับ ช่างอ้อนจะต้องคว่ำหน้านี่ดูนะครับ คว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนนะไม่ใช่หน้าคนเนาะ ต้องเข้าใจด้วยชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย ประสบการณ์คือชีวิต อนาคตคือสิ่งที่ทำไปแล้วเป็นอดีต อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วหลายวันแต่วันต่อไปก็คือทำอีกทำเหมือนเดิมครับนั่นแหละคืออดีต เหตุผลเพราะ เมียก็ไม่มี แล้วก็ทำไมอยากได้เมียวะ ขอยืมลูกเขามาทำลูกพอทำเสร็จแล้วก็ทิ้งกันไปโอ้ไม่ใช่ขอโทษนะครับ <laughs> ลูกกระสุนลูกปืนลูกผาลูกหน้าไม้นะครับต้องเข้าใจอย่างนั้นยืมลูกเขามาทำลูก ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับคนมานั่งตัดนะใช่ไหม คือหรือหรือเกี่ยวไปแล้ว เหตุผลเพราะทำนาสองครั้งเนาะที่เกี่ยวใช่ไหม ถ้าไม่ทำก็คงไม่เกี่ยวหรอก คงจะเป็นช่องว่างของคนการเกษตร นี่เห็นไหมครับช่างอ้อนร้องเพลงให้ฟังก็ได้เนี่ยอยากฟังสักท่อนไหมล่ะ ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธกส เนาะ นี่แหละครับคือท่อนท่อนท่อนกลาง เขาเรียกเพลงท่อนกลาง แล้วผมแต่งไว้อีกเพลงหนึ่ง ท่อนสุดท้าย ผมนะเป็นคนบ้านนอกใจขอบอกภูมิใจในศักดิ์ศรีชีวิตติดดินนะกับสายลมแสงแดดสวยดีนะผู้คนใจดีมีน้ำใจไมตรีเอ้ยเหงาบางครั้งนะก็ตังมีหน่อยเอ้ยเพื่อนนะก็พลอยคล้อยหนีไกลห่างหนทางเดินเงียบมีควายงัวตัวกลางฉันก็นั่งมองทางคิดถึงคนห่างไกลนี่ เพลงที่ผมแต่งเอาไว้ท่อนสุดท้ายของเพลงที่สองนะครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับปิดเลยครับ